สวัสดีครับ ส่งงานซ่อมอีกตัวนะครับ เย็นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวใหม่ปั๊มตัวนูนนะครับ ตัวนี้ตัวนูนนะครับ รหัสเลขเครื่องของลูกค้า จี ซี เอ เอ็ม ที ห้าสองสามหนึ่งหกศูนย์หก นะครับ ตัวนี้คุณบอยบ้านสวนนะครับ Facebook คุณบอยบ้านสวนนะครับ ทางเราจัดทำให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าส่งมาบอกเร่งไม่ขึ้นไม่มีกำลังนะครับ เร่งวอดดับนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ทางเราเปลี่ยนคาบูให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ เหมือนเช่นทุกตัวที่ทำนะครับ ตัวนี้จะตีปลอกสูบพร้อมลูกสูบแหวนให้นะครับ หมุนรอบๆ ชุดสายน้ำมันทางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนการจัดส่งนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ลองกดคันเร่งค้างไว้นะครับ ก่อนส่งมานะครับ ตัวนี้เสียงดังนะครับนะฮะเสียงดังมากเลยนะครับ เครื่องหลวมนะครับ สาเหตุเกิดจากอาจจากน้ำมันแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องของลูกค้าแห้งนะครับ ตัวนี้ถือว่าแจ่มเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปยึดน็อตสี่ตัวใช้งานได้เลยนะครับ คุณบอยบ้านสวนนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้สวัสดีครับ